อย่าลืมเด้อ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซื้อน้อยได้น้อย ซื้อเยอะได้เยอะ เจ็ดแปดสาม สามเก้า สี่ห้าศูนย์ หกหนึ่งรวยรวยรวย
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
ช่างจรวดจรวด
สวัสดีช่างจรวดนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็มื้อนี้มาตามเลขนะครับของสร้างจรวด
ครับ
อ่าเป็นได้ยินว่าเป็นสูตรที่บ่คือหมู่
ใช่ครับก็คือหมู่เป็นหนึ่งเดียวในประเทศ
หนึ่งเดียวในประเทศ
ครับ
อ่ากำลังจะได้ยิน
ได้ยิน
อ่าเป็นเป็นเลขอะไรนะครับช่าง
เป็นเลขลอยลม
เป็นเลขสูตรลอยลม
เป็นสูตรลอยลม
มันจะอยู่ไหม
ก็อยู่ครับ
บอก <laughs> หยานมันลอยไปตามลมเหรอนะ
เพราะว่าเป็นเลขนี้เป็นสมัยที่บวชแล้วก็ศึกมาแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ท่านท่านสอนให้ทำ
ครับ
ครับเป็นเลขแบบคล้ายๆคือสมาธิแต่ว่าต้องมีน้ำแก้วหนึ่งดินแก้วหนึ่งแล้วก็มีมีเทียนที่ทำเป็นไฟแล้วก็มีลมครูบาอาจารย์ว่าธาตุธาตุลมนั้นไปได้ทุกที่
ครับ
ในบรรดาสี่ธาตุนี้ลมลมแรงเยอะที่สุด
ครับ
เหมือนที่เราถ้าถ้าขาดลมหายใจก็ไม่ได้เลยครับ ทางลมทางเวททางไสยศาสตร์เขาก็ใช้เป็นลมเพลลมพัดงวดที่แล้วก็ทำไว้ว่าจะออกคลิป แต่ไม่ได้ออกได้ศูนย์ห้าเก้าแต่ว่าได้ส่งทางไลน์กลุ่มเขาก็ถูกกันเยอะ
ครับ
ก็บางคนก็ได้เป็นแสนเหมือนกันครับห้าเก้า
เป็นสูตรที่ได้รับต่อจากอาจารย์
อาจารย์เป็นที่เรียนมามีสองสูตรคือเลขใบคูณกับเลขลอยลมครับงวดที่แล้วก็เลยลองทำดูเลขลอยลมที่ศาลปู่องค์ดำเลยทำแล้วลมแรงมาแรงมาก ตรงนี้ปลิวหมดเลย
อ๋อช่างมาทำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วงวดงวดนี้ก็ทำได้ทำไว้แล้วครับคืองวดหนึ่งทำได้แค่สองครั้งสองสามตัวหนึ่งคู่กับสองตัวหนึ่งคู่ครับ
คือตั้งแต่ได้สูตรมานี่คือช่างยังไม่เคยลองทำเพิ่งจะมางวดที่แล้ว
เคยทำทำเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเข้าประมาณสามงวดติดออกทั้งสามตัวตรงแล้วก็สองตัวตรง
หลังจากสิบปีที่แล้วจนถึงณปัจจุบันเพิ่งจะงวดที่แล้วเป็นงวดแรก
งวดแรกงวดแรกได้ได้ห้าเก้า
ห้าเก้าตรงๆเนาะศูนย์ห้าเก้า
ครับได้ศูนย์ห้าเก้า
ครับ
ได้แต่ตรงๆแต่งวดแรกทำทำท้ายท้ายจะออกแล้วก็ได้ได้แค่ชุดเดียว
ครับ
ครับได้ศูนย์ห้าเก้าแล้วก็หกห้างวดงวดงวดที่แล้วที่ที่ทำไว้แต่ว่าแต่งวดนี้ได้ทำเพราะว่าครูบาอาจารย์ว่าทำไว้สองครั้งก็ได้สองครั้งก็ได้เผื่อไว้ เป็นเลขที่เราชอบหรือถ้าเราไม่ชอบก็อาจจะเป็นชุดหนึ่งชุดสองแต่ว่างวดนี้ทำไว้แล้วสองสองชุด
อ๋อทำมาแล้วทั้งสองชุดแล้ว
ใช่ครับ
ก็คงจะไม่มีโค้งสุดท้ายเลยใช่ไหม
ตอนแรกว่าจะไว้ปล่อยโค้งสุดท้าย
อืม
อีกชุดหนึ่งแต่ว่าถ้ามาทุกช่องมาพร้อมกันแล้วก็ปล่อยเลยทีเดียวก็ได้จะได้หาซื้อทัน
อื
สำหรับงวดนี้ได้ตัวไหนครับ
งวดนี้ได้ครับผมเขียน เป็นแนวทางรัฐบาลไทย
ครับผม
งวดที่แล้วผมปล่อยในไลน์กลุ่ม มีเขาเขาได้กันเยอะเลยครับ
ได้บนล่างเลยครับ
ใช่บนล่าง
อืมได้ทั้งหกห้าเก้าห้าเก้านะครับ
ครับใช่
ครับ
แล้วในส่วนเลขลอยลมเนี่ย
ลอย
มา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 ยังไงลักษณะจะ
จะมาแบบเรานั่งสมาธิคือเทียนฮะคือจะมีมีดินมีน้ำแล้วก็เทียนห้าเล่มที่เป็นไฟ ช่วงทำพิธี เทียนทั้งห้าเล่มไฟต้องไม่ดับ
ครับ
แล้วจะมีลมผ่านมาปุ๊บหนึ่งแวบแวบแรกต้องจำเลขให้ทัน
อ๋อจะลอยมาเลยใช่ไหมครับ
ลอยมาพรึบหนึ่งมันมาแต่ลม
เป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขมาเลยครับ
อ๋อ
เป็นเลขที่ลอยมากับลมพรึบเลยครับแล้วพอทำเสร็จเราต้องทำพิธีฝากเลขลอยลมไป
ครับ
ไปที่ก็ทำการออก
อ่าเนี่ย
ไปที่กองสลากเลยใช่ไหมครับ
กองสลากใช่ครับหมายเลขของสลาก
อ่ะเดี๋ยวจะดูว่า
คำถามดีมากเลย
ท่าน
คำถามดีมาก
ใช่ฝากเลขลมไปกองสลากว่า
ลอยลอย
ดินไม่สามารถที่จะไปขึ้นบนตึกได้ น้ำไม่ก็ไปยาก แต่ถ้าลมไปได้ทุกที่
ไปถึงแน่นอน
ไปถึงแน่นอน
ไปถึงกองสลาก
กองสลากเลยเนาะ
ใช่
โอเคครับ
ถึงกองสลากเป็นเลขลอยลม
มาดูกันครับผม
อ่ะเดี๋ยวรอ
เลขที่ทำ
เดี๋ยวจะเขียน
พิสดารนะเพิ่งจะเคยได้ยินอะไร
ครับใช่แต่ตอนทำพิธีลมแรงมากแต่พอทำเสร็จลมนิ่ง
เป็นยานเป็นยาน
เป็นยาน
นะ
แต่ว่าลมจะวิ่งวิ่งผ่านเราแวบหนึ่งตอนที่เราหลับตา แต่ต้องลมมาไวมากแต่เราต้องจำเลขให้ทัน
ตัวเลขนี่จะลอยผ่านสายตา
หัวตะกรุด
สายตาใช่
ถ่ายรูป
ก็ถือว่างวดที่แล้วก็ได้ได้หลายคน
มาดูงวดนี้ครับท่านผู้ชม
ครับวันนี้ได้
ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ
ครับ
เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะงามแท้
เจ็ดแปดสาม
ครับ
แปดสาม
ไม่ต้องกลับนะครับ ก็เอาไปกันเองเลย
สี่ห้าศูนย์
จะมี
ของผู้ใด
สามเก้า
หก
เจ็ดแปดสามแล้วก็
ปากกาใหม่มีไหม
ข้างหลัง
อ่าอันอันใหม่ใหม่แกะกล่องเลยนะครับอันนั้นแหละ
หนึ่งแล้วก็สามเก้านะคะ
ครับเดี๋ยวเราแป๊บนึงโอ้นี่โอ้ใช่ใช่
ชัดเลย
จะดับแล้วเนาะ
ว่าปล่อยตอนแรกผมว่าจะเก็บไว้ปล่อยโค้งสุดท้ายแต่ว่ากลัวซื้อไม่ทัน
ครับ เดี๋ยว เอฟ ซี จะหาหยิบจับไว้ไม่ทันเนาะ
ครับอยู่กับจะไว้ไม่ทัน
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
หนึ่ง
นี่เขียนใหม่ชัด
ครับขอขอเขียนชัด
แสดงว่าจะเป็นงวดที่สองนะครับ
ๆเป็นงวดที่สองครับ
ครับ
แต่ถ้างวดหน้าถ้ามาทันก็จะทำพิธีให้ดู เป็นเลขนี้เป็นการทำพิธี
แต่อาจารย์ทำก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วบางทีงวดนี้จะมีกีฬาในหมู่บ้านด้วย
ครับ
ก็เลยทำไว้ก่อน
ครับ เหมือนกันครับผม
ครับ
ต้องเอาไว้ก่อนครับตัวนี้
ครับเผื่อไปแข่งกีฬาแล้วติดงานกีฬา
เขียนวันที่ด้วย
กลัวไม่ทันนะคะท่านผู้ชมก็เลย
เขียนวันที่ด้วยสิบหก
ที่เนาะ
ข้างล่าง
ได้ก่อนเด้อพี่น้อง
สิบหกเลย
ครับ
สิบหกต่อ
อะไรอยู่ข้างคนว่า
อืมต่อคอดิ
ตุลาครับ
ต่อครับ
ต่อคอเนาะ
ตุลาคมครับ
ได้อยู่
รัฐบาลไทยนะครับสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาบานี้เบิ้งบานี้พี่น้อง
เลขลอยลม
ดูชัด
ที่แล้วก็คือ
ใช่
ศูนย์หาเก้ามาตรงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวงวดนี้ก็งวดประจำวันที่
ครับ
ที่ดูไว้
สิบหก เดือนตุลาคมนะครับ
เพราะว่า
ก็คือได้
ทีมงานมาเยอะนะครับค่อยๆดูในช่องนะครับ
แปดสาม แล้วก็สามเก้าแล้วก็สี่ห้าศูนย์แล้วก็หกหนึ่ง
ๆอ้าวแคปแคปเลยนะครับ
เจ็ดแปดสามสี่ห้าศูนย์แนวทางสองตัวสามเก้าหกหนึ่งนะครับ รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
เป็นเลขพิธีลอยลม
ครับ
ที่ศาลองค์ดำวันนั้นจับเต็นท์มาแรงมากทำทุกครั้งคือลมครับเลข
เลขลอยมา
ใครแคปไม่ทัน
ลอยลมนี่
เลขลอยลม
ลักษณะนะครับ แต่ว่าอาจจะเล่าให้ให้ฟังคร่าวๆว่าตัวเลขจะลอยผ่าน
เออ
ไปตามมาเลย
ผ่านแป๊บเดียวครับ
เว็บไหนครับชุดแรก
ชุดแรก
ชุดแรก
ชุดแรกคือเจ็ดแปดสามที่ทำพิธีครั้งแรก
ครับ
ครับ และชุดที่สองก็คือสี่เอสี่ห้าศูนย์
นี่ต้องใช้
ทำพิธีคนละวัน
ยานขั้นสูงนะครับ ถึงจะได้ตัวเลขนี้มา เพราะว่ามันเร็วมาก
เร็ววิ่งเร็วมาก
ครับ ครับ
ต้องจำจำไม่ทัน
ครับ
คือธูปเตะเทียนห้าเล่มห้ามดับหนึ่งสองสามสี่ห้าเวลาทำพิธีแต่ละครั้ง
ครับ ถือว่า
ดับถือว่าไม่ผ่าน
ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ท่าน
เห็นพร้อมกันทั้งหมดเลย
เห็นพร้อมกันหมดวิ่งชุดเดียว
วิ่งแป๊บเดียวเห็นพร้อมกันเลย
ใช่ครับเวลาทำพิธี
สามตัวสองตัวนี่นะ
สามตัวครับ
เห็นแล้วต้องจำให้ได้
จำให้ได้
แล้วจะมี
เพราะว่ามาแป๊บเดียว
ตัวเน้นตัวอะไรไหมครับ
ถ้าตัวเน้น ผมชอบสามเก้ากับห้าศูนย์
ครับ
อืม
เป็นเลขลอยลมที่ที่เคยทำแล้วประสบความสำเร็จ
ครับ
สามงวดติดครับ
นี่ครับเป็นครั้งแรกนะครับที่
ครั้งแรก
แคป
ท่านจรวดท่านได้เปิดเผยในจุด
เปิดเผยจริงๆผมไม่ค่อยกล้าบอกครับ
นี้ ครับ
อันนี้คืองวดที่สอง
บอกบุญสำหรับ เอฟ ซี เนาะ
ครับ ก็คือเป็นเลขที่แบบ
เป็นแนวทาง
อัศจรรย์
ครับ
ครับผมสองสองชุดนี้ครับผม
สองสองชุด
สองชุดเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขสูตรก็ไม่ใช่นะครับ เป็นเลขทำพิธีนะครับทำพิธี
ถ้าผมเน้นก็
ขอปู่องค์ดำ
ขอเน้นนะครับผม
ขอเน้น
ปากกาแดงให้หน่อยครับ
เน้นก็เป็น
มีปากกาแดงไหมครับ
ไม่มีเอายืมปากกาแดง
มีปากกาแดงนะครับผมขอให้
สีสีแดงมีไหมครับ
มีมีครับ
วงกลมให้สัก
จะได้วง
เนาะ
ชุดที่ว่าชอบเนาะ
พี่น้องได้ตัดสินใจง่ายๆขึ้น
ครับผมผมชอบตัวนี้
ครับผมอ่า
สี่ห้าศูนย์นะครับ
สี่ห้าศูนย์
จะได้ให้พี่น้องเขาได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
สองตัว
แล้วก็สามเก้า
สำหรับคนทุนน้อยนะครับ
วงกลมให้แดงๆเลย
วงกลมให้นะครับสองชุดนะครับ
อ่านะครับ
อ่าดูอีกทีครับ
สำหรับเลขลอยลมของอาจารย์จรวดนะครับลอยมาสองชุด ชุดแรกก็คือเจ็ดแปดสามกับสามเก้า
ครับ
ชุดที่สองสี่ห้าศูนย์กับหกหนึ่ง
ครับ
เน้นไปที่สามเก้ากับสี่ห้าศูนย์นะครับ
สิบหก
สิบหกตุลาคม
สิบหกตุลาคม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ลอยไปรออยู่ที่กองฉลากแล้วเนาะ
กองสลากใช่เพราะฝากทำที่เสร็จก็จะฝากเลขไปที่กองสลาก
ครับ
ครับคือถ้าแบบให้เหมือนเป็นลมไล่ไล่ลูกบอลให้ตกลงไปในตอนตอนทำพิธีตอนตอนที่ไปจับสลากตอนแรกผมก็เห็นครูบาอาจารย์ให้ทำก็หยุดไปนานแล้วยังคือไปรับเหมาก่อสร้างก็ยังไม่ทำสักทีก็เลยลองทำดูงวดที่แล้วก็เข้า
ทำครั้งแรกเข้าเลย
เข้าเลย
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ตามต่อนะพี่เนาะ
ตามต่อ
โชคดีนะครับที่งวดที่สองของพี่นะครับ
เอาไว้เป็นแนวทางรัฐบาลไทย
งวดงวดก่อนได้เลขอะไร
ศูนย์ห้าเก้าครับ
ศูนย์ห้าเก้า
ครับแต่นี่
ตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับแต่ เอฟ ซี เขาไปตีเป็นหกห้าด้วย
อืม
ครับก็ถือว่าได้ได้ทั้งทั้งบนทั้งล่างครับ ก็ผิดถูกขออภัยก็มีใครรู้เนาะ
ครับ
ครับครับก็ดูไว้เป็นแนวทาง
แนวทาง
อ่ะสุดท้ายโชว์โชว์อีกในทีนึงครับ
ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก่อนสิลงคลิปเนาะ
ครับ
อ่ะนะครับ
เจ็ดแปดสาม สามเก้า สี่ห้าศูนย์และหกหนึ่งนะครับ
งวดหนึ่งลงได้แค่สองครั้ง ไม่ไม่ไม่เกินสองครั้ง
ครับก็เป็นแนวทางของอ่าอาจารย์จรวดแล้วทุกวัน
ใช่เป็นอาจารย์เลยครับ
เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์
ท้ายสุดก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อาจารย์จรวดที่ได้อ่านำแนวทางนะครับ เป็นเลขสูตรอ่ามา
ครับ
บ่แม่นเลขสูตรนะครับ เป็น
ใช่เลขทำพิธี
ทำพิธี
ทำพิธีนะครับ มาแบ่งปันกับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเฮาเนาะ
ครับให้มีโชคมีลาภ
มัก ตามเนาะบ่มักกับขามเนาะนะครับ ก็ขอบคุณช่างจรวดครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อาจารย์นะครับอาจารย์ผมขอโทษด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ